โอกาสทางธุรกิจของ Successmore นั้นสามารถเริ่มต้นได้อย่างง่ายๆ สมัคร สามร้อย บาท แล้วก็สามารถซื้อสินค้าในราคาที่ถูกที่สุดราคาพิเศษแล้ว แล้วก็เราสามารถที่จะ นำสินค้าในราคาพิเศษนี้ไปขายให้ได้กำไรขายปลีก เราก็สามารถดำเนินธุรกิจได้ และ ขยายองค์กร ต่อเนื่องออกไป เราทำธุรกิจเนี่ยในปัจจุบันนี้ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย ซัคเซสมอร์ ของเราเนี่ยเราเป็นบริษัทที่เป็น global นะครับ business คือเราขยายธุรกิจในขณะนี้ไปแล้วนะครับแปดประเทศด้วยกัน มีประเทศอะไรบ้าง จากไทยก็คือมีที่เมียนมา มีที่สปป.ลาว กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ แล้วเราเพิ่งเปิดล่าสุดก็คือที่ฟิลิปปินส์ แล้วกำลัง ตกแต่งสาขาที่อินโดนีเซียอยู่ เราจะเปิดที่อินโดนีเซียนะครับ ภายในปีนี้ครับ ก็จะเป็นประเทศที่เก้า เราเป็น global business บวกบวกกับนะเรากำลังมองหาโอกาสในการขยายธุรกิจเนี่ยไปที่ประเทศอินเดีย รวมถึงแถบตะวันออกกลาง รวมถึงเนี่ยประเทศทางแอฟริกาใต้ ซึ่งก็ได้มีโอกาสไปดูตลาดที่ประเทศอูกันดามาแล้วว่าตลาดในธุรกิจนี้น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน ซึ่งนี่คือโอกาสทางธุรกิจของพวกเราทุกคนที่เราเป็นธุรกิจแบรนด์สัญชาติไทย ที่เราสามารถที่จะ ส่งมอบคุณค่า สามารถที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยที่วันนี้ยังใช้สินค้าอื่นๆอยู่ เปลี่ยนมาเป็นบริโภคสินค้าของ Successmore และเราขยายเครือข่ายไปในหลายประเทศ เราไม่รู้หรอกครับว่า ธุรกิจแต่ละประเทศมาได้อย่างไร แต่มันน่าอัศจรรย์มาก เรามีตัวอย่างคนที่มีธุรกิจอยู่หลายประเทศ ทั้งที่เขาเองไม่ได้เดินทางออกไปในประเทศนั้นเลย แต่เขาบังเอิญมีคนที่เขารู้จัก แล้วก็มาสมัครเป็นสมาชิกของเรา แล้วมีเพื่อนอยู่ที่ เมียนมาธุรกิจก็ไปที่เมียนมา มีเพื่อนอยู่ที่มาเลเซีย ธุรกิจก็ไปที่มาเลเซีย แล้วคนมาเลเซียแนะนำต่อไปที่สิงคโปร์ ธุรกิจก็ไปที่สิงคโปร์ แล้วไปที่ไหน ไปที่ฟิลิปปินส์ในขณะนี้ คนคนนั้นก็มีธุรกิจหลายประเทศ และยอดธุรกิจจากหลายประเทศ เวลาคำนวณผลประโยชน์ก็คำนวณผลประโยชน์นะครับ ให้กับ พวกเราทุกๆคน ที่มีสายงานในต่างประเทศ ดังนั้นเนี่ยโอกาสทางธุรกิจของ Successmore เป็นโอกาสทางธุรกิจที่สดใสมากๆและเราเป็นบริษัทที่มี branding ที่แข็งแกร่ง เพราะเราเป็นบริษัทเครือข่ายหนึ่งเดียวที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และเรายัง มีโอกาสนะครับที่จะเติบโตมากขึ้น จากการที่วันนี้บริษัทวางรากฐานการเติบโตทั้งในเรื่องของการพัฒนาสินค้ารายการใหม่ๆ ซึ่งใน วันอาทิตย์นี้จะมีการเปิดตัวสินค้ารายการใหม่อีกสองรายการ ลองนึกดูว่าถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการแล้วเรามีสินค้าใหม่ แล้วเมื่อไหร่ที่มีสินค้าใหม่นั่นหมายถึงว่าเรามีโอกาสที่จะได้ผู้บริโภคใหม่ๆ แล้วใน Successmore เมื่อไหร่ถ้าเราเข้ามาทำธุรกิจร่วมกับ Successmore จากการช็อปสินค้าใช้เอง แล้วก็แชร์ออกไปสร้างเครือข่ายคนใช้สินค้าได้ รายได้กลับเข้ามาในครอบครัวนะครับ เพิ่มมากขึ้น มีความสุขสุดๆเลยครับ